สวัสดีครับมาพบกันในคลิปหนึ่งกับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม วันนี้ก็จะพามา พูดคุยกันด้วยนะครับผม หลังจากที่เมื่อวาน เราเก็บเกี่ยวข้าวไปนะครับเก็บเกี่ยวข้าวกขหกหนึ่ง ก็เก็บในช่วงอายุ แปดสิบหก แปดสิบเจ็ดวันนะครับผมเมื่อวาน เรียกว่า เกี่ยวหนีฝน หนีพายุลูก นี้นะครับผมแต่ก็ แต่สวนก็ ไม่ตกนะครับอย่างวันนี้ก็ ในเมืองตกในช่วงบ่ายเมื่อสักพักเนี่ยตกตกยังแรงอยู่นะครับ แต่แถวสวนฝนไม่ตกตอนนี้ก็ฟ้าเริ่มร้องนะครับผมฟ้าเริ่ม ร้อง เริ่มตั้งเขาขึ้นมานะครับผมกับพายุลูกนี้ นั่นก็จะเป็นเมฆในเมืองนะครับผมก็ช่วงบ่าย ตกตกอยู่ ประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้นะครับผม ส่วนโซนนี้ก็เริ่มกำลังมาหลังมืดนะครับผม อันนี้เรามา พูดคุยหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวไปเมื่อวานนะครับผม ก็ได้ราคาอยู่ที่ หกพัน นะครับตันละ หกพัน หรือเกวียนละ หกพัน ก็ถือว่าราคานี้ก็ ถือว่ายังต่ำอยู่นะครับผม ก็เมื่อวานยังคิดว่าได้สัก อ่าอย่างต่ำๆก็สัก หกพันสามร้อย หกพันสี่ร้อย นะครับ แต่ไม่ได้ก็ได้ หกพัน บวกกับค่าน้ำมันแพงนะครับผมน้ำมันที่ <coughs> ขออภัยครับ มันที่เราวิทน้ำออกนะครับผมตั้งแต่ ตั้งแต่ น้ำมาจนใกล้จะเกี่ยวนะครับยิ่งใกล้จะเกี่ยวน้ำมันยิ่งขึ้นยิ่งแพงมากนะครับผม แล้วก็ปุ๋ย ปุ๋ยก็ลูกละ ตอนนี้ยูเรียลูกละพันกว่าบาทแล้วนะครับผมก็ ไม่แน่ใจเลยนะครับว่ารอบสอง จะเป็นรูปแบบไหนนะครับผมน้ำมัน กับแพง ปุ๋ยก็แพง ก็ พื้นที่ ที่ทำข้าวกขหกหนึ่งนะครับผมก็พื้นที่ นะครับผมก็แบ่งเป็นสองบิ่งใหญ่ๆนี่นะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ สามไร่ สามไร่กับสองงานนะครับผมที่ทำ ที่ทำกขหกหนึ่งที่เกี่ยวไปเมื่อวานนะครับผม ส่วนข้าวหอมมะลินี้ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งไร่กับหนึ่งงานเศษๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นที่รองรับน้ำ จากบิ่ง ล่างนี้นะครับผมก็ ตอนนี้ ช่วงท้ายๆฝั่งโน้นทางทิศตะวันออกก็ ปัญหาโลกแตกของทุกปีเริ่มปิดน้ำให้ไหลกันข้าวก็ ระดับน้ำก็เลยหัวเข่ามั่งอะไรมั่งข้าวเริ่มเหลืองแล้วด้วยนะครับข้าวหอมมะลิอย่างของผมหวานช้าหวานที่หลังก็กำลังเริ่มผลิตแป้งผลิตน้ำนม เริ่มเหลืองเมื่อไหร่ก็จะปล่อยน้ำเข้าไปในบิ่งนี้นะครับผม อันนี้ผลผลิตที่เราได้นะครับตามที่ความคาดหวังของเราไว้นะครับผมก็ ที่บำรุงสองรอบ ก็บำรุงแบบ ก็เรียกว่าบำรุงแบบ ประหยัดมากเลยครับรอบนี้เพราะปุ๋ยมันแพง อันนี้ก็น่าจะเป็นระดับน้ำที่ตาแกปล่อยค่อยๆปล่อยลงมาเพื่อจะเอาปลาหมอนะครับ จะเอาปลา ระดับน้ำก็เลยอาจอยู่สูงหน่อยก็ค่อยๆไหลไปนะครับจะได้ เรียกว่าจะได้ หมักฟางไปในตัวนะครับ อันนี้ก็พื้นที่ประมาณสาม สามไร่กับสองงานนะครับผมก็ได้ทั้งหมดก็สามเกวียนนะครับสามเกวียนพอดีเลยครับผม สามเกวียนพอดีก็ ถือว่า ตามที่เราคาดหวังไว้นะครับผม ก็อยู่ที่ประมาณสักสามเกวียนนะครับ รอบนี้ก็ยังมีโซนเพราะเจอน้ำท่วมมาตลอดข้าวไม่มีเวลาแตกกอเลยนะครับผม ยืดตัวหนีน้ำอย่างเดียวนะครับผม ก็เลยช่วงนี้ก็อาจจะมีบางจุดที่ ข้าวไม่ค่อยงามนะครับผม ก็ได้สามเกวียนสามเกวียนก็ถือว่า ทั้งหมดพื้นที่สามไร่สองงานก็เกวียนก็เกือบ อะไรละ แปดร้อยเก้าร้อยถังนะครับเราก็เฉลี่ยกันเอาเนาะเฉลี่ยเอาแบบ ไอ้สามไร่สองงานนะครับผม ถ้า มันเป็นเศษสองงาน อันนี้ก็บำรุงแบบเรียกว่าประหยัดเลยเนาะบำรุงแบบประหยัดประหยัด ช่วงปุ๋ยก็แพง มันก็แพงอะไรก็แพงแต่ราข้าวราคาถูกครับก็เลยกลายเป็น ปัญหาของชาวไร่ชาวนานะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับผม รอลุ้นราคาข้าวหอมมะลิ เมื่อวานได้สอบถามพิษณุโลกเราก็ข้าวหอมมะลิก็อยู่ที่ แปดพัน นะครับผม แปดพัน ต่อตัน ข้าวหอมมะลิ วันนี้ก็มาพูดคุยกันกับราคา ข้าวกขหกหนึ่งแล้วก็ จำนวนผลผลิตที่เราได้นะครับ ก็ได้สาม ตันพอดีนะครับผม ของอาแกก็ที่ติดกับผมตอนนั้นแกก็กำลังไล่เก็บข้าวที่รถมันเหยียบ ของแกก็ได้สามตัน หน่อยๆว่าข้าวแกจะหนากว่าผมนะครับผมได้สองตัน ครับประมาณสักได้สามตันประมาณแล้วก็อีก ประมาณยี่สิบถัง อ่า แต่ของผมสามตันพอดีพอดี ก็เป็นกำลังใจให้ไปทุกพื้นที่ด้วยนะครับที่กำลังเก็บเกี่ยวไม่ว่าจะเป็นข้าว คอขอหรือ ใกล้จะเก็บเกี่ยวก็ หอมมะลินะครับผมก็ เป็นกำลังใจนะครับว่าในช่วงนี้ด้วย ก็รอลุ้นกันนะครับผมก็เรียกว่า ชีวิตลูกชาวนะก็ต้อง มีความเสี่ยงเป็นปกตินะครับผมเราก็ต้องทำเนาะ รอบหน้าผมไม่มั่นใจว่าผมจะลง พันธุ์อะไรดีนะครับผมยังดูได้ว่าแปดห้าหรือสี่หนึ่งนะครับผมเพราะหกหนึ่งเราทำมายาว หลายรอบแล้วนะครับก็ต้องเปลี่ยนมั่งนะครับผม สี่หนึ่งก็มีความต้นอ่าความต้านทาน ช่วงหนาวได้ดีด้วยนะครับผม แล้วก็ หนามน้อย ว่า หนามน้อย ก็เรียกว่าทนกับหนามน้อย ได้ดีด้วยนะครับสำหรับกขสี่หนึ่ง แปดห้ากขแปดห้าก็ทนหนาวได้มากที่สุดนะครับเป็นข้าวที่ ผ่านการ รับรองพันธุ์ข้าว น่าจะเป็นใหม่นะครับ ก็แต่ ไม่แน่ใจว่า คือข้าวแปดห้านี่คือเขาเรียกว่า ชอบน้ำมากนะครับผมก็เลยก็ต้อง เดี๋ยวต้องไปศึกษาอีกสักรอบหนึ่งก่อนนะว่าจะเอา พันธุ์ไหนลงกันนะครับผมเพราะพันธุ์ไหนที่มันจะ เพราะรอบต่อไปนี่คือน้ำมันคือเข้าหนาวแล้วนะครับผมแล้วก็น้ำอาจจะน้อยแน่นะครับ เราต้องเลือกพันธุ์ที่ตก ช่วงนี้ ถ้าแรงจริงก็สี่หนึ่งหกหนึ่งห้าเจ็ดพวกนี้นะครับผมเป็นพันธุ์ข้าวที่ อยู่กับระดับน้ำน้อย ได้อย่างดีนะครับผม ก็เดี๋ยวรอบหน้าว่าจะ อาจจะลง ซี หนึ่ง ตามที่ สมาชิกหลายท่านบอกลง ซี หนึ่ง ให้ดูหน่อย เขาจะได้ศึกษาไปพร้อมกับ ที่ช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มด้วยนะครับผมเดี๋ยวยังไงก็ เดี๋ยวศึกษาหลาย หลายนี่ก่อนนะครับผมหลายพันก่อน ศึกษาว่าเราป้องเพื่อป้องกันระบบระบบน้ำเราด้วยนะครับระบบน้ำ ถ้าระบบน้ำมีปัญหาก็ ข้าวที่ ถ้าน้ำน้อยแล้วก็ข้าวก็ต้องเลือก พันธุ์ข้าวที่เหมาะที่กับน้ำน้อยได้ทนกับน้ำ ทนกับแล้งนะครับเรียกว่า น้ำน้อย ได้ นะครับผมเดี๋ยวก็จะ ทำคลิปลงให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ เรามาสรุป ยอด ผลผลิตนะครับผมตั้งแต่เริ่มต้น นะครับตั้งแต่เริ่มต้นปลูกหวาน จนได้เก็บเกี่ยวเมื่อวานนะครับวันนี้ก็มาสรุป ราคา ผลผลิตที่ได้นะครับผมมา ให้ พี่ๆเพื่อนสมาชิกชาวเกษตรทุกช่องได้ ได้รับทราบกันเนาะว่า ทำรอบนี้ว่า ผ่านไป ได้น้ำหนักเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ ปริมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ได้สามเกวียนนะครับสามตันเนาะสามตันสามเกวียนพอดีเลย ราคาก็ หกพัน ก็น่าจะอยู่ราวๆนี้นะครับผมแต่บางพื้นที่ แถวอำเภอบางระกำแถว วัดโบสถ์แล้วแต่ท่าข้าวบางทีน่าจะอยู่ที่ หกพันสามร้อย หกพันสี่ร้อย น่าจะอยู่ราวๆนั้นครับ แต่ของผมจะ ได้ราคาถูกนะ ครับฝากไว้ด้วยกับคลิปนี้ก็ช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผมเดี๋ยว รอบต่อไปถ้าจะลงยังไงเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดู ต่อเนื่องเลยนะครับผม วันนี้มาพูดมาคุย หลังเก็บเกี่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลผลิต หรือราคานะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ